ฉลองการกลับมาลดสุดคุ้ม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดของดีราคาถูก ปกติ 1ห่อ500 กรัม 180 บาท พิเศษตอนนี้เซ็ต 3 ห่อเพียง 500 บาท เฉพาะวันที่ 1 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2565
เรามาเริ่มกันที่ข่าวคราวคำให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ฟังคะเมื่อวานนี้เนี่ยท่านนายกก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะเป็นการให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากการกักตัวครบ7วันและก็หลังจากการเดินทางกลับ ในการเยือนซาอุดิอาระเบียโดยนะคะท่านนายกก็ได้ทักทายกับสื่อมวลชนแล้วค่ะสีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแล้วก็ตอบคำถาม ในฐานะผู้นำรัฐบาลนั่นแหละค่ะกับการคาดการณ์แล้วก็การวิเคราะห์ในเรื่องของ ยุบสภาในช่วงเวลานี้นะคะ โดยท่านนายกก็บอกอย่างนี้บอกว่า ได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามปรึกษาหารือกับคนที่เกี่ยวข้องทุกคนถ้าจะบอกว่านายกในตัดสินใจเพียงคนเดียวมันก็ต้องตัดสินใจบนพื้นฐานในการเอาข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรสิ่งสำคัญที่สุดก็คือวันนี้รัฐบาลเนี่ยต้องการทำงานให้ได้บ้านเมืองนะคะมีปัญหากันอยู่ประชาชนก็เดือดร้อนกันอยู่ก็ต้องทำงานไปก่อนการเมืองก็ต้องไปว่ากันทางการเมืองต่อไปสิ่งที่ต้องเผชิญในวันนี้เนี่ยก็คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมค่ะในการชี้แจงหลายๆอย่างซึ่งก็ได้ชี้แจงไปแล้วซึ่งผมก็ให้เกียรติในการที่จะมีการอภิปราย นายกรัฐมนตรียังย้ำแล้วก็ยืนยันนะคะว่ามีความพร้อมและก็ไม่เห็นอะไรนะคะในยติเป็นการถามรายวันอยู่แล้วส่วนตัวก็ไม่เห็นจะมีไม้เด็ดอะไรมีความมั่นใจค่ะมีความตั้งใจจริงด้วยที่จะทำทุกอย่างเพื่อประชาชนประเทศแค่นั้นไม่มีความกังวลอะไรและสถานการณ์การเมืองในขณะนี้ผมก็รู้สึกเฉยๆค่ะนายกว่าอย่างนั้นนะคะพร้อมกับย้ำว่าไม่ได้คิดที่จะปรับคณะรัฐมนตรีทั้งสิ้นเมื่อผู้สื่อข่าวถามนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคิดว่าเสียงในรัฐบาลเนี่ยมันมีเพียงพอไหมไม่ต้องเข้าพรรคใหม่ไม่ต้องเอาพรรคใหม่เนี่ยมาร่วมรัฐบาลใช่หรือเปล่าหลังจากที่แยกกันออกไป21เสียง นายกก็บอกว่าเขาก็อยู่ร่วมรัฐบาลอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเพราะเขายังยืนยันว่าอย่างนั้นว่าร่วมรัฐบาลอยู่พลเอกประวิตรรองนายกในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเองก็ออกมาบอกเอาไว้แบบนั้นซึ่งก็ยืนยันว่ายังไม่มีความคิดที่จะปรับครม.ด้วยสถานการณ์ยังไม่มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้นและไม่มีใครมาต่อรองอะไรทั้งสิ้น พอผู้สื่อข่าวถามนะคะบอกว่าสถานการณ์การเมืองในตอนนี้เนี่ยมีความจำเป็นจะต้องไปนั่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไหมนายกก็บอกว่าก็ยังไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นอย่างที่บอกแล้วไงว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็เกิดแต่แหมมันก็ไม่ได้จะเลวร้ายจนกระทั่งแย่ไปซะทั้งหมดอย่างที่บอกไปแล้วอ่ะก็คือการเลือกตั้งเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเป็นเพียงการเลือกตั้งซ่อมและผมก็ยังเชื่อมั่นว่าประชาชนส่วนใหญ่นั้นมีความเข้าใจอยู่ และก็ไม่เป็นอะไรหรอกเอาไว้คอยดูก็แล้วกันเมื่อมีการเลือกตั้งใหญ่ก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเมื่อถึงตอนนั้น ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อเลยค่ะผู้ฟังว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมกับการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันนายกก็บอกว่าการเลือกตั้งใหญ่ก็ต้องรอดูทั้งเรื่องกฎหมายสถานการณ์ทางการเมืองต่างๆก็จะเป็นส่วนประกอบแต่ว่าเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก็คือส่วนของกทมผมก็บอกแล้วไงว่าจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมพูดมาตั้งนานแล้วแล้วก็เป็นเรื่องของการเตรียมการของกกต.แล้วก็ของกระทรวงมหาดไทยซึ่งก็มีการเตรียมการทุกอย่างถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหรือว่ามีอะไรที่มันเกิดขึ้นโดยไม่คาดหมายเนี่ยมันก็เป็นไปตามนั้นซึ่งการเลือกตั้งใหญ่ก็ต้องรอรัฐธรรมนูญเรื่องของกฎหมายลูกซึ่งการพูดคุยกันกับคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเหลือเพียงขั้นตอนการดำเนินการก็หวังเพียงอย่างเดียวว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่จะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นก็แล้วกันทุกอย่างก็จะเดินไปตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้เดิม ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำนะคะว่านายกยืนยันใช่ไหมว่าจะไม่ยุบสภาตอนนี้กฎหมายลูกเลือกตั้งก็ยังไม่เสร็จ เพื่อที่ใช้บัตร2ใบนั้นตกไป นายกก็บอกว่ายังไม่ยืนยันค่ะนะคะยังไม่ยืนยันนอนยันอะไรทั้งสิ้นผู้สื่อข่าวเนี่ยไม่ต้องมาตั้งคำถามสมมุติยังไม่ถึงขั้นตอนของการพิจารณาเลยเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปมองว่าจะตกหรือว่าไม่ตกสำหรับกฎหมายลูกนะคะเราก็ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ทุกๆด้านว่าจะต้องทำยังไงมีกระบวนการทำแล้วเนี่ยสื่อเข้าใจการเมืองมากกว่านายกเสียอีกส่วนการเลือกตั้งนะคะการเลือกตั้งซ่อมเขต9กรุงเทพเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมเขตต่อไปในประเทศไทยตามรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย400 เขตจะแพ้เขต2เขตก็เป็นเรื่องของการแพ้ชนะว่ากันตามความนิยมของประชาชนและผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าขาลงหรือว่าขาขึ้นซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการทำงานมากกว่าการเมืองมันก็คือการเมืองขณะนี้กับทุกพรรคเนี่ยผมก็ยืนยันและก็ความดีความพยายามที่ผมเนี่ย ทำให้กับทุกฝ่ายเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะในพรรคร่วมรัฐบาลผมพูดกับหัวหน้าพรรคร่วมทุกพรรค ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรและก็ให้กำลังใจเสมอให้กำลังใจกับทุกคนที่ทำงานร่วมกันตราบใดที่ทำงานร่วมกันทำความดีร่วมกันก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พอผู้สื่อข่าวถามนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนายกมีไม้เด็ดอะไรในมือบ้างหรือยัง นายกก็บอกแล้วค่ะบอกว่ามีกระดาษนี่ไงแล้วก็ชูกระดาษขึ้นมานะคะก่อนจะบอกว่าไม่มีอะไรหรอกมีแต่ความมั่นใจมีความตั้งใจจริงแล้วก็ทำเพื่อประชาชนประเทศชาติมีแค่นั้นและก็ไม่มีความกังวลอะไรด้วย และก็ยังได้มองสถานการณ์การเมืองในขณะนี้เนี่ยนะคะว่ารู้สึกเฉยๆแล้วค่ะส่วนทีนี้กับปัญหาที่มีอยู่นะคะกับระยะเวลาของรัฐบาลที่เหลือส่วนโตก็คิดว่าปัญหาจะแก้ในรัฐบาลเดียวเนี่ยไม่ได้หรอกก็ต้องแก้หลายรัฐบาลก็ต้องช่วยกันสานต่อไปใครเป็นรัฐบาลก็ทำต่อกันไปนั่นแหละวันนี้ผมก็เอาของเก่ามาแก้ก็ได้ตั้งเยอะก็แก้ได้ตั้งเยอะแล้วก็วันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เสร็จหรอกประเทศไทยเนี่ยเพราะมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันซึ่งในช่วงท้ายค่ะผู้ฟังคะก็ปรากฏว่าทางผู้สื่อข่าวเนี่ยถามว่านายกเนี่ยยังสู้อยู่ใช่ไหม นายกก็หันมาถามนะคะมาถามกับสื่อมวลชนกลับเนี่ยบอกว่าวันนี้วันอะไรล่ะ ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าวันทหารผ่านศึกพลเอกประยุทธ์ก็ชูกำปั้นมือขวาขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็บอกว่าทหารผ่านศึกและจากนั้นก็เดินกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้ากันไปก็เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณว่านายกเนี่ยสู้ต่อนะคะ